ร้องไม่เป็นด้วยนะร้องไม่เป็นด้วยนี่แหละ เขาเรียกว่าคนร้องเพลงไม่เป็นเนาะพูดเอาอย่างเดียว ไม่ก็หัวเราะมาคุณยายก็น้องเนียงหัวเราะน้ำตาแตกมาเนาะหัวเราะน้ำตาแตกมา ก็ขอบคุณทุกคนละครับขอบคุณทุกกำลังใจละครับที่มาให้กำลังใจเนาะในยามเช้าๆวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เหลือเวลามาเยอะแล้วจะได้ <laughs> หยุดแล้ว <laughs> ทำไมก็หัวเราะมาเนาะ <laughs> ยายก็หัวเราะ อย่าอบก็เพราะไม่เคย อย่าอบ เพราะไม่เคยหาหน่อไม้พอพ่อปลูกต้นไผ่มีหน่อไม้ยากก็อยู่ฮ่องกง <laughs> เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วอย่าอบเดี๋ยวก็ได้กลับแล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับแล้วได้กลับแล้วเดี๋ยวก็ได้มากอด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 แล้วล่ะ เดี๋ยวก็ได้มากอดกอดกอดให้ชื่นใจแล้วล่ะให้หายชื่นใจแล้วล่ะ <laughs> ก็ยินดีด้วยเด้อถ้าได้มากอดกอดกอด มีแต่เราแหละยังไม่มีใครมากอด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  <laughs> หรือเราจะไปปั้มเราจะไปปั้มเอาซะเลยดีไหมเนี่ย <laughs> หรืออย่าอบ ไม่มีใครมากอดเลยจะไปหาปั้มเอาเลยไปหาปั้มเอาเลย <laughs> ไม่มีใครมากอดดีนักเนาะไม่มีใครมากอดไปหาปั้มเอาซะเลย <laughs> คุณยายก็หัวใจกอดมาเนาะหัวใจกอดกอดกอดมาขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆ คุณยายก็หัวเราะน้องนิ้งน้องนิ้ง <laughs> กด ก็มีแอดหนิงเนาะกดให้ทั้งสองเครื่องเนาะ <laughs> จะไม่ให้รักทิ้งไว้ติงหนังได้ไง <laughs> ธรรมดายังไม่มีนะยังไม่ค่อยมีนะใครกดให้สองเครื่องยังไม่ค่อยมี <laughs> ก็ขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณพี่พาดขอบคุณแอดหนิงขอบคุณคุณย่าอบเนาะขอบคุณ น้องม่อนเนาะขอบคุณ คุณพรไพศาลเนาะขอบคุณใครๆหลายคนเนาะเหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีเนาะ1 นาทีเนาะเขาจะได้ลงไลฟ์เนาะเพื่อเขาทำงานแหละวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดกับเขาหรอก ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละทุกวัน <laughs> ก็อย่าลืมแวะให้กำลังใจกันได้เนาะแวะให้กำลังใจกันได้เยอะๆกำลังแรงใจเป็นสำคัญที่สุด ขนุนก็อยู่สูงเนาะเดี๋ยวนี้ขนุนอยู่สูงแล้วคุณยายโน่นอยู่ปลายโน่น <laughs> ลูกต่ำๆก็ไก่มันเจาะ ไก่นกพวกกระรอกเยอะแถวนี้มีกระรอกแต่จะถ่ายรูปเหมือนคุณยายถ่ายไม่ได้มัน กระรอกแถวนี้มันรักไม่ยอมให้คนใกล้พอเห็นคนแค่นั้นนะวิ่งวิ่งหนีหมด กระรอกก็มีอยู่หลายตัวหากินผลไม้หมด ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณย่าอบเนาะก็เตรียมตัวโบกมือลากันได้เลยเนาะโบกมือลากันได้เลยนั่นแหละโบกมือลากันได้เลย เพราะว่าเวลาก็จะหมดแล้วล่ะขอให้ทุกท่านทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะ ผมเป็นค้างแล้วน่าจะ เป็นที่เครื่องเนาะยินในเครื่องหน้าจอมันดับไปเนาะหน้าจอมันดับไป หน้าจอมันดับไปหรือเปล่าทีนี้ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณคุณยายเนาะขอบคุณคุณย่าอบเนาะ ขอบคุณ คุณหนุ่มเนาะขอบคุณพี่พาดขอบคุณแอดวายขอบคุณแอดหนิงเนาะขอบคุณ แม่ดุดขอบคุณแม่ละไมเนาะขอบคุณ วีโวขอบคุณคุณสมิลา ขอบคุณคุณวินิตเนาะขอบคุณ ใครๆหลายคนเนาะที่ไม่ได้เอ่ยนามเนาะบางทีเราก็ไม่ได้เอ่ยนามเนาะขอบคุณน้องวิเนาะขอบคุณ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะกำลังใจในเช้านี้เนาะมุชแนลก็น่าจะขออนุญาตเนาะน่าจะขออนุญาตทุกท่านทุกคน ลงไลฟ์ก่อนเนาะเพราะว่า เวลาหมดแล้วโทรศัพท์มันก็เริ่มอาการจะมีอุบัติเหตุแล้วล่ะ ก็ขอให้ท่านทุกคนเนาะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนนั่นแหละขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนนั่นแหละ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคน นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกันแสนทุกคนเนาะขอบคุณมากครับก็ขอบคุณกองหลังเนาะท่านน้องยาวมากกำลังใจอยู่ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณมากก็ อย่าลืมเนาะบ้านน้องยาวก็ทุ่ม 19เนาะบ้านของคุณอ้ำก็1 ทุ่มตรงเนาะบ้านคุณยายก็2 ทุ่มเนาะบ้านโยกก็4 ทุ่มเนาะ พี่พัดก็มีคลิปเนาะช่วงเช้าในภาษาก็บ่าย 2เนาะก็อย่าลืมให้กำลังใจกันเนาะให้กำลังใจกันได้ ให้กำลังใจท่านทุกคนเนาะมันจะแล้วก็ ท่านทุกคนเนาะลง ไลฟ์แค่นี้ก่อนนะครับขอให้ท่านทุก